ตอบรักที่ปานนะตะวันแดง
และนี่คือสาระเธอจะฟังเปล่าไม่ต้องกลัวจะพังเพราะฉันยังเฝ้าเรื่องราวที่และทำให้ความรักเป็นอนันต์เปรียบคุณเป็นแดงตะวันและแค่จันเจ้าก็เรื่องวันเศร้าเธอเลยเลือกหนีห่างรัก
Yes sir น้องต้าคือใครนะ อะไรนะ อ่าโจเฟนปลาโลมา
ขอแบบน้องต้าได้ไหม
น้องต้าเหรอ น้องต้าเป็นแบบไหนนะ
น้องต้าถ้าไม่เป็นหมาหมีแล้วก็ไม่อยากเป็นลูกสาวเป็นอะไรดีอะ
ไม่เอาไม่เอาเป็นลูกชาย
ได้เหรอ
เป็นลูกชายดีกว่า เพราะตอนนี้ผมลูกชายคนเดียวไง
เป็นเป็นพี่สาว
ได้ลูกชายคนเดียวชื่อจอย เบบี้จอยเบบี้จอยฝากส่งพี่โรด้วยนะเบบี้จอย
ได้
ชัวร์
น้องต้าขอยืมเงินค่ารถกลับบ้านหน่อย
เอาจริงวะ
เออยืมสองร้อยหยอกหยอกต้าเดี๋ยวเราโอนคืนในนี้ มี เหลือปะเนี่ย
ต้าขอข้าวได้ปะ
ขออะไรนะ
ขอข้าวได้ปะ
ขอข้าวได้ไหม
เข้าไปอยู่ในใจ
เอ้ย เออ
แต่แต่เราขอเข้าไปอยู่บ้านต้าได้ไหมอะเราอยากเป็นคนใช้
แบบตะโกนอ่ะเอาแบบตะคอกอ่ะมองกล้องได้เลยดิเออให้เราแบบตื่นมาทำงานอ่ะเออเออเออ
เออพี่น่าจะเป็นเหรอ
แกมองกล้องด้วย
ตื่นได้แล้ว
โอ้ย
นี่มันกี่โมงยาวแล้วนะ
แกมองกล้องเราด้วยสิ เออ
ตื่นตื่น
เออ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 
นี่เธอ
เออ
ตื่นแล้ว
โอ้ยอันนี้ไม่อยากตื่นอ่ะ
ก็เราอยากได้เสียงนาฬิกา เอาเอาของสิงโตนำโชคอ่ะ
อ๋อสิงโตนำโชค
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค
ต้าน้องต้าน้องต้ารู้ไหมว่ากลางวันกับกลางคืนมีไว้ทำอะไรกลางวันกับกลางคืนมีไว้ทำอะไร
ไม่ทำอะไรครับ
กลางวันมีไว้ให้เราเจอกันส่วนกลางคืนมีไว้ให้เราฝันถึงเธอ
จริงปะเนี่ยแต่นี่กลางคืนเราเจอกัน
อ้าว เอา ช็อต feel
สวัสดีครับสวัสดีครับ โซเดียมเยอะ
โซเดียมคืออะไร
โซเดียมคือ
โซเดียมคือสารนะ
ใช่
ธาตุปะ มันคือแร่ธาตุปะ
แร่ธาตุจากภูเขาไฟหิมาลายา
ใช่
อืม โซเดียมเท่ากับเกลือ
ฮะ
โซเดียมคือเกลือ
อะไรเกลือ
โซเดียม
แล้วมันไม่เรียกโซเดียม
แล้วมันไม่เรียกเกลืออย่างเดียวเนาะ ใครมันคิดแบบทำไมต้องเรียกโซเดียม
เออนะ
อ๋อชื่อทางเคมีโซเดียมคืออะไร
เกลือ
อืม S O
โซ
เดียม
เดียม
C A คืออะไร
C A
แคลเซียมนี่นี่เด็กวิทย์ปะล่ะ N คืออะไร
เป็นโซ่
ถูก <laughs> N A คือโซเดียม
เฮ้ยเออผมไม่ได้จะทำผมสงสัยมานานแล้ว จุ้มตาคืออะไรอะ คืออะไรนะ คืออ๋อจุ๊มเม่ง กลายเป็นจุ้มตา จุ้ม จุ้มตา จุ้ม จุ้ม จุ้มตา ชาราอย่างเดียวครับชาราโอเล่ชาชาใจ
ชื่อจีนชื่ออะไรนะ
ผมมีชื่อจีน ผมชื่อโจไทเหริน
อ๋อเหรอเขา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 มีความหมายไหมจ๊ะ
น่าจะแปลว่าประเทศไทยอะไรเงี้ย ไม่ใช่เหรอ
เป็นคนมีสติ
แต่ไต้หวันนะ
คนมีสติ
ไต้หวันนะไต้หวันนะ
คนมีสติ
เขาตั้งเอาเพชรป่ะ
ไต้หวันเลย
อ๋อถ้าคนไทยไทยหัวเหลิงเหรอ
เฮ้ยมึงอย่าไปถอดแว่นให้มัน ลอกไม่ได้
ที่เขาบอกว่าอย่าไปถอดแว่นให้มันเดี๋ยวมันลอกไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
จะถามว่าอันเนี้ยนอกบทไหม
นอกบทแบบสุดๆ อันเนี้ยคือไม่มีไม่มีในบทเลย
สายเลี้ยวเว้นเดินเล่นขับ ยี่สิบเอ็ด โดนหมัดตามผมยังเดินลำเป็นคนดีไม่เคยจำดีชั่วอยู่ที่ตัวทำตบแดงกินดำอยู่ที่ทำตัวอูออกลูกสนุกได้ไงว่ากูอาบน้ำไก่ ผู้ใหญ่เขาเนี่ยอาบน้ำก่อนแต่โทษทีครับกูไม่อาบน้ำร้อนเต็มคาราเบลเก็บเวล baby girl ตัวหอมแบบคาราเมลพอฟังเพลง
เสือโอม ข้าบอกแล้ว
ขอโทษได้พอแล้ว พอแล้วครับพอแล้วครับ
คุณบอกเยออฟก่อน
เดี๋ยวครับตัดผมลิขิตลงให้ด้วยครับ พอแล้วครับ
อาปากอาปาก
He just call me baby, he don't call me Tay. He whip up that white girl, he beating okay. I just might marry that new today. But then I found out that Mickey was gay. Oh, oh, Mickey, you're so fine. Oh, Mickey, you're so fine. So fine, you blow my mind.
มาแน่นอนแม่ขวัญอ่อนเมืองพลอย คิดถึงคนงามเมืองกาญจนบุรี คิดถึงคนดีหัวใจของพี่เรียกหาคุณแม่จะว่าไม่
I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, not feel me when I'm fucked up. That's a real me. When I'm fucked up, that's a real me. Yeah. I only call you when it's half past five. The only time I'd ever call you mine. I only love it when you touch me, not feel me when I'm fucked up. That's a real me. When I'm fucked up, that's a real me, babe.
ควันกระหมองด้วยอะไรคะอาเลสมฮอริกอสเดนชอบชอบปีแกแซนแล้วก็โลเซชอบกินปลาลังโก อยากกะละโมโซหอเมกะละเลซอลอลอสอนเฮเลเกนนเมจอชอนออม
Love you mommy ว่าว่าน้อยเสียงง่าย
ไม่ทันไม่ทันเอาใหม่ได้ไหมลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แข่งบ้านเลยชัดๆเลยขอแบบชัดๆรักสุด
Love you Barbie เอาเอาเอาไปเพิ่ม speed นะ
อ่ะ
Love you mommy.
He give it to me.
Every day, every day, every day.
He give it to me.
Every day, every day, every day.
Let me la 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 la.
ที่ยังอย
ตัวนี้บ่เจ้าสู้เรามาหาเบิ่งบ่ละเข้ามาเบิ่งเข้ามาดูถือบางทีเจ้าดันมากอายเห็นเจ้าอยู่ใกล้ๆแต่บ่กล้าเข้าไปทักอายคนนี้บ่เจ้าสู้แถมหน้าตาปลักปล่อยให้เจ้าเลือกเลยมันเป็นสิทธิ์ของเจ้าที่จะเอาไผมาลงเอ่ยเขาคิดว่าเฮาเจ้าสู้แต่ว่าความจริงบ่เคยเลยจะเบิ่งแต่
โยกซะ โยกขนาดนั้น ภาพจะขนาดไหน
รอเยอะเพื่อเปิดตรงนี้ให้เห็นจัดจ่า เออตั้ง อ่าโอเคมา
ถูกใจยัง
สะใจมาก
สะใจไหม
สมสมอยาก